สำหรับงานมหกรรมครอบครัวยิ้มนะคะเอ่อเราสัญจรมาที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นที่แรกของปีนี้นะคะเอ่อเป็นงานที่จัดกันสามวันเลยค่ะเราอยากที่จะพานะคะเอ่อคนที่เป็นสายพัฒนาความรู้เครื่องมืออุปกรณ์สื่อนะคะการเรียนรู้หรือว่าการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กทุกช่วงวัยเนี่ยมาเจอกันกับทีมนะคะจากหมู่บ้านจากท้องถิ่นจากตำบลต่างๆแล้วก็จากหน่วยงานต่างๆในจังหวัดนะคะที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการส่งเสริมศักยภาพของเด็ก มาเจอกันทำไมนะคะมาเจอกันเพื่อที่จะถ่ายทอดแลกเปลี่ยนนะคะส่งต่อ ความรู้ใหม่ๆที่เกี่ยวกับการเลี้ยงดูเด็กการส่งเสริมพัฒนาการเด็กนะคะการส่งเสริมทักษะชีวิตต่างๆเนื่องจากว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าโลกเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะแล้วก็เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาความรู้เดิมๆความเชื่อหรือค่านิยมนะคะในยุคที่เราเป็นเด็กอะค่ะเอามาสอนเขานะมันจะไม่ทันกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปพวกเขาจำเป็นที่จะต้องได้รับการเลี้ยงดูด้วยแนวคิดใหม่ๆการส่งเสริมทักษะสมองนะคะการส่งเสริมทักษะชีวิตการใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่มีปัญญาประดิษฐ์เนาะที่มี เอ ไอ มี ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นมหกรรมครอบครัวยิ้มนะคะจึงเป็นพื้นที่ของการมาเจอกันนะคะระหว่างผู้ที่ทำหน้าที่ในการนำความรู้ใหม่ๆนะคะมาเจอกันกับผู้ที่ทำงานในชุมชนใกล้ชิดกับเด็กๆใกล้ชิดกับครอบครัวนะคะให้ได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการเลี้ยงดูเด็กยุคใหม่ให้เติบโตเท่าทันยุคสมัยเท่าทันโลกไปพร้อมๆกันค่ะเพราะฉะนั้นสามวันนี้เป็นภาพอย่างที่อยากเห็นเลยก็คือว่า คนที่มาจากชุมชนนะคะ เป็นคนทำงานบ้าง เป็นแกนนำชุมชน เป็นอสมนะคะ ล้วนแล้วแต่มาด้วยความกระหายอยากรู้นะ มาช้อปปิ้งไอเดีย มาช้อปปิ้งสื่อนะคะ แล้ววันนี้เป็นวันที่เข้าห้องเวิร์กช็อปกันนะ อยากเรียนรู้เรื่องอะไรที่มันลึกขึ้นนะคะ อย่างเช่นมีห้องเรียนเอ่อเรื่องของการเลี้ยงดูเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึงสามขวบนะ เด็กเล็กๆต้องดูแลยังไงนะคะ มีห้องเรียนที่ว่าด้วยเรื่องการทำงานด้วยโมเดลแบบชุมชนนำนะคะทำอย่างไรนะคะ หรือว่าเรื่องของทักษะชีวิตต่างๆ ก็เรียกได้ว่าเป็นงานที่มาแล้วได้ทั้งความรู้ได้ทั้งสื่อที่จะใช้ในการทำงานนะคะ ได้ทั้งสื่อที่จะใช้ในการพัฒนาเด็กๆกลับบ้านไปด้วยค่ะ
วันนี้เป็นเป็นเป็นงานที่ดีมากๆเลยครับสำหรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานด้านเด็กเนาะเราเห็นเลยว่า คอนเซปต์ของงานเนาะครอบครัวยิ้มก็คือเลี้ยงเด็กหนึ่งคนต้องใช้คนทั้งหมู่บ้าน ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ วันนี้มีเครื่องมือมากมายที่เกี่ยวกับการทำงานด้านเด็ก ตั้งแต่ด้านที่เป็นด้านบวกๆเนาะการส่งเสริมเด็กพัฒนาการเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับไปจนถึงด้านที่เป็นช่วยเหลือเด็กที่มีความเปราะบางสุ่มเสี่ยงนะครับเราเจอเครือข่ายการทำงานด้านเด็กเยอะมากครับโดยที่ ได้พา อย่างเช่นอสมหรือว่าอปทเทศบาลอบตอย่างเงี้ยครับมามาเรียนรู้เครื่องมือต่างๆครับให้คนที่ทำงานด้านเด็กมาเจอกันครับเป็นงานที่ดีมากๆเลยครับ
ความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมงานนะคะ เราได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ข้อมูลต่างๆ ได้รับเครื่องมือต่างๆ แลกเปลี่ยนพบกับ ภาคีเครือข่าย ที่มาจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็พบกับคณะทำงานต่างๆ ระดับตำบลนะคะ ได้ความรู้มากมายเลย แล้วก็ได้ประสบการณ์ในพื้นที่แต่ละพื้นที่มาปรับใช้ในพื้นที่ของเราอะค่ะ
สองวันที่เข้าอบรมห้ากับหกนะคะ รู้สึกมีความประทับใจนะคะกับโครงการครอบครัวยิ้มนะคะที่ นำสื่อนำสื่อต่างๆสิ่งดีๆนะคะเข้ามาปรับ มาสอนในชุมชนของเรานะคะและก็วันวันนี้วันที่หกนะคะได้เข้าฐานแต่ละฐานได้รับความรู้เพิ่มเติมอย่างมากมายจาก จากภาคส่วนต่างๆที่เข้าร่วมงานกับเรานะคะ เราจะนำไปใช้ในในเขตชุมชนของเราค่ะ
ต้องขอบคุณมากๆที่มีงานนี้ขึ้นมานะคะทำให้เรารู้จักของและเครื่องมือ สำคัญที่สุดก็คือภาคีที่มีความมุ่งมั่นร่วมกันขอบคุณมากค่ะ
ค่ะที่มาวันนี้นะคะในโครงการหนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเฝ้าระวังสามระยะค่ะจะมีไฟเขียวไฟเขียวนี่หมายถึงเป็นการปกติค่ะเกี่ยวกับการเสริมพัฒนาการของเด็กเล็กไฟเหลืองก็จะเป็นเกี่ยวกับการเฝ้าระวังค่ะอาจจะมีการคุกคามได้นะคะเพราะงั้นเราต้องเฝ้าระวังในหมู่บ้านในชุมชนค่ะแล้วก็ไฟแดงค่ะจะเป็นการเข้าไปช่วยเหลือในทันทีค่ะเมื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงค่ะ
ได้เรียนรู้เรื่องการ แก้ไขปัญหาในสังคมของโรงเรียนค่ะ หรือสถานที่ศึกษาค่ะ อย่างเช่นการทะเลาะวิวาท การ การเกิดการบูลลี่กัน การแตกแยกของสังคมในโรงเรียนค่ะ
นอนศาลา ลับตาเมสิโก นอนอูแก้วนอนแล้วแม่สิกวย
เราก็ภูมิใจที่ ที่ทีมงานและก็และก็เครือข่ายเราก็มาร่วมตามเป้าหมายที่ที่ที่เราวางไว้อยู่นะคะ
เนื่องจากว่าเราเป็นพื้นที่แรกและที่สำคัญค่ะ มี feedback ดีเนาะ
ค่ะค่ะ
มันทำให้ไอ้ความที่เหนื่อยของเราเนี่ยมันก็กลายเป็นกำลังใจถือว่าการเปิดพื้นที่แรกของอุบลมหกรรมเนี่ยมหกรรมสัญจรครอบครัวยิ้มเนี่ย เป็นมิติที่ดีในการที่จะให้พื้นที่ข้างเคียงหรือพื้นที่ที่สนใจนะพื้นที่ buddy เนี่ยมาเรียนรู้แล้วก็เป็นโอกาสที่เขาเข้าถึงในเครื่องมือกระบวนการต่างๆ
ค่ะ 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 อ่ามีสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมขอ add ไลน์กับพี่หนิง
ค่ะ
อ่ายินดีอยากจะเข้ามาร่วมอยากจะเข้ามาทำกิจกรรมเหมือนกับเราอันเนี้ยแล้วก็นอกเหนือจากพื้นที่ขยายทั้งสิบพื้นที่ที่เราได้คัดเลือกแล้วก็ประสานงานเข้ามาก็ยังมีตำบลอื่นๆที่สนใจเข้าร่วมด้วย
ต้องขอขอบคุณมสปด้วยนะคะขาดไม่ได้เลยมสปนี่จริงๆแล้วคือเราอยู่จังหวัดเดียวกันใช่ค่ะแต่ว่าถ้าไม่มีอ่าครอบครัวยิ้มมหกรรมครอบครัวยิ้มวันนี้เนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยศักยภาพมสปไม่ธรรมดานะและที่สำคัญค่ะผู้เข้าร่วมเราจะรู้ว่าผู้เข้าร่วมเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเยอะมากนะที่อุบลที่เขามีศักยภาพ
สร้างสีสันเนาะ อืม ค่ะ
เรามาเจอวันนี้ไม่ว่าจะเป็นลานเล่นนะคะ Tomorrow ที่เกี่ยวกับห้องเรียนพ่อแม่นะคะแล้วก็ด้วยด้วยคำที่ว่ามีคุณหมอด้วยนะคะคุณหมอพลอยเราก็จะรู้เฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอที่เขาสนใจด้านนี้โดยที่เขาไม่มีองค์กร support แต่เขายินดีที่ทำงานร่วมกับเราเนี่ย เราเราคิดว่าเป็นมิติที่ดีค่ะเปิดเปิดเปิดพื้นที่เปิดไอ เปิดหูเปิดตา เปิดภาคีเครือข่ายเชื่อมร้อยการเป็นพวงได้
อืม ค่ะ